การเทรดเนี่ยมันก็ต้องกำหนดเป้าหมายเนาะกำหนดว่าเออเราจะต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ การที่จะทำกำไรในตลาดการเทรดหรือ binary option ได้เนี่ยข้อแรกก็คือ หนึ่ง การเทรดอ่ะเราจะต้องกำหนดเป้าหมายว่า หนึ่ง วันเนี่ยเราจะต้องทำ ที พี หรือที่เรียกว่ากำไรเท่าไหร่ หรือถ้าขาดทุนเราเรียกว่า เอส แอล อ่ะเท่าไหร่ แต่ในส่วนของการเทรดเนี่ยมันก็จะมีอย่างอื่นอีก การตั้งค่าต่างๆ เช่น เราต้องรู้จัก indicator indicator หนึ่งตัว สอง ตัว หรือ สาม ตัว ก็แล้วแต่ว่าระบบที่เราใช้นะครับ แต่ว่าถ้ามาเรียนกับพี่เอเนี่ย เรื่อง indicator เนี่ยเราจะมีให้ใช้แบบง่ายๆ ตั้งค่าแบบง่ายๆ ไม่ซับซ้อน บางคนนี่โอ้โหตั้งมาเป็น สิบ ตัวเลย ผมว่ามันซับซ้อนเกินไป การทำกำไรมันไม่จำเป็นต้องยากเสมอไป ใครนะครับที่อยากจะเรียนนะครับแล้วไม่อยากลองผิดลองถูก คือมาเรียนกับพี่เอเนี่ยพี่เอสอนตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยเลยนะครับ ตั้งแต่การตั้งค่าแท่งเทียน การเลือกใช้ indicator ต่างๆ จนถึงสูตรในการเข้าออเดอร์ พี่เอสอนให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ใครสนใจทักมาเรียน ทักเข้ามาสอบถามกับพี่เอได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นี้เลยครับ